อ่าสวัสดีครับมีมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึง tier ล่าสุดเพิ่งออกมาเลยนะครับ สดๆของทางเกมเลยอ่าแล้วก็เป็นในส่วน สายฟรีสายเติมน้อยเล่นทุกตัว ซี ศูนย์ ได้ไหมอ่าอันนี้เดี๋ยวบอกให้ฟังครับ แล้วก็ อ่าอยากให้ตู้หนึ่งตู้ตอนนี้กลับมาเป็นสอง week เหมือนเดิมไหมมีใครสนใจก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ด้วยแหละคือตู้หนึ่งสามอาทิตย์เนี่ยมันนานเกินไปจริงๆแล้วทีนี้กิจกรรมมันก็เหมือนเดิมอะกิจกรรมมันมาแบบ เอ่อสามสี่กิจกรรมใช่ป่ะพอเริ่มมาอาทิตย์หนึ่งคนก็จบหมดแล้วสองอาทิตย์สามอาทิตย์มันก็ไม่เป็นไรทำนะครับ เอาเรื่องอะไรก่อนดีอะอ่ะเรื่องนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวมีให้ดูเลยมีคนบ่นเยอะครับในบอร์ดแล้วก็ช่วงนี้คนเลิกเล่นเยอะก็เพราะว่าอย่างเงี้ยแหละมันไม่มีอะไรทำอะ นี่คิดว่าเกมควรกลับมาเป็น เอ่อเดือนละสองตู้เหมือนเดิมดีกว่าไหมแทนที่จะขยายเวลาตู้เพิ่มกิจกรรมเวลาเพิ่มเพชรเข้ามาดีกว่าไหมเพราะตอนนี้รู้สึกอะไรไม่มีอะไรทำจริงๆช่วงหนึ่งที่สองอาทิตย์แรกแล้วเขาก็บอกแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดเราเข้าไปดูละเอ่อแทบทุกบอร์ดเนี่ยก็จะมีคนพิมพ์อย่างเงี้ยสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็อันนี้บอกได้เลยว่าเพื่อนๆลองโหวตดูก็ได้ครับลองมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันหน่อยเลยว่ามีใครชอบ สองอาทิตย์หรือว่าสามอาทิตย์เหมือนกันแต่โดยส่วนตัวมีชอบสองอาทิตย์มากกว่านะเพราะว่ามันมีอะไรทำเยอะกว่าคอนเทนต์ก็ไวกว่าด้วย แต่ถ้าเกิดสมมติไม่มีคอนเทนต์หมีก็ทำเกมอื่นก็ได้หมีก็เล่นตอนนี้ก็อยู่ ห้าหก เกมอ่ะเออมันก็มีคอนเทนต์แบบวนไปวนมาได้อยู่แล้วไม่ไม่มีปัญหาแต่หมีพูดถึงเกมไง ถ้าเกมเป็นอย่างนี้ต่อไปมันก็คนมันก็เลิกเยอะอ่ะเออ ก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อเพื่อนๆจะลองโหวตดูก็ได้อ่ะอยากให้มีสองอาทิตย์เหมือนเดิมไหมหรือเป็นสามอาทิตย์ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วอ่ะโอเคครับต่อไปเป็นในส่วน B สายฟรีสายเติมน้อยเล่นทุกตัว ซี ศูนย์ ได้หรือเปล่าได้แน่นอนนะครับอ่ะมีดูตัวหมีเลยอ่ะหมีเก็บทุกตัวแต่มีส่วนใหญ่มี
何か私にお手伝いできる
ซี ศูนย์ หมดเลยอ่ะให้ดูเลยเนี่ยอ่ะมีมีงินอ่ะ ซี สอง ตัวอื่นส่วนใหญ่ก็ ซี ศูนย์ ไอเซน ซี หนึ่ง เนี่ยอิซึกายะสองอิจิโกะศูนย์ส่วนใหญ่ศูนย์ส่วนใหญ่จะศูนย์หมดเลยวิธีของหมีก็คือเล่นกิจกรรมทุกอย่างให้หมดเลยครับอ่ะหนึ่ง ต่อไปถ่ายฐานทุกอย่างที่มีหมู่ครับเอาให้ตันให้หมดเลยหมดผจญภัยเล่นตันให้หมดทำทุกอย่างที่มีอยู่ครับที่เกมมันมีขึ้นให้ทำอ่ะ อืม อ่ะผ่านบททุกอย่างบทครั้งแรกจะได้เพชรเพิ่มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นควรทำให้หมดแล้วทุกอย่างที่มีอยู่ขึ้นมาทำให้หมดเลยครับแค่นั้นเอง แค่นี้เพชรมันพออยู่แล้วแต่ว่าอันนี้อยู่ที่ดวงเพื่อนเปิดแล้วไงจะเขามีพยายาม ซี ศูนย์ ใช่ไหมพอมีเปิดเนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่าเปิดอ่ะเราอาจจะต้องดวงดีหน่อยอย่างเช่นแปดสิบโลใช่ป่ะบางตู้มีก็โชคดีสิบโลก็ออกบางตู้ก็สามสิบโล แต่ถ้าเกิดเป็นของยินตัวแรกที่มีโดนไปเจ็ดสิบโลมั้งอ่ะมันก็จะมีตัวเราซวยอ่ะแปดสิบโลก็คืออาจจะต้องพึ่งดวงนิดนึงก็คือพยายามเปิดให้ออกก่อนแปดสิบโลแล้วก็ไม่ควรการันตีทุกตู้แค่นี้ได้แน่นอนครับ พอเราได้ตัวหนึ่งอ่ะเราก็ไปหาการ์ดตาประทับอีกอันหนึ่งแค่นี้ก็เล่นได้แล้วหลักๆเกมมันก็จะมีอยู่แค่นี้เพราะนั้นถามว่าสายฟรีสายเติมน้อยสามารถเก็บทุกตัวได้ไหมเก็บทุกตัวได้แต่เล่นได้แค่ ซี ศูนย์ แล้วก็ต้องมีดวงด้วยนะมีดวงที่นี่หมายถึงว่าเปิดออกอย่างเงี้ยแปดสิบโลควรจะออกไม่เกินสี่สิบโล ถ้าบางตู้ซวยก็ต้องมีบ้างไงแต่ส่วนใหญ่ก็คือต้องดวงดีนิดนึงประมาณนี้ถ้ามันไม่ได้จริงก็เติมเงินให้นิดนึงก็ได้อันนี้มีเป็นสายรายเดือนนะเขารับประกันได้เลยว่าผู้คนเล่นตามได้แน่นอนนะประมาณนี้ อ่ะจบไปในส่วนสองเรื่องนะครับ สายฟรีสายเติมน้อยเก็บทุกตู้ทำไมเล่นได้แน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาต่อไปเป็น tier ล่าสุดของทางเกมเลยนะครับผม Bleach เอส อาร์ Funds นะครับผมอ่ะตอนนี้พี่งินกลายเป็น ดี พี เอส เบอร์หนึ่งเรียบร้อยแล้วครับดา damage อันดับหนึ่งไอเซนสาย tactic อันดับหนึ่งทันทีเลยครับ แต่ว่าจริงๆไอเซนไปไม่ได้แค่นี้นะ จริงๆมันก็เป็น damage ที่แรงต้นๆของเกมเลยถ้า สี่ หก อ่ะไอเซนลงที่ทุกทีมไอเซนลงกับอะไรก็อร่อยไปหมดดีไปหมดนะครับอ่ะอุราฮาระเคสึเกะยานิเลซิโอก็ยัง support อันดับหนึ่งเหมือนเดิม อ่ารันเงคุสี่หกก็ยังสู้ไอ้นี่ไม่ได้อยู่ดีนะเอ่อไอ้นั่นอะไรนะอุราฮาระแต่ว่าถ้าลงในทีมทะลวงอ่ะมันก็คือตัวสูสีกันแต่อุราฮาระเราก็ไปลงทีมอื่นได้ที่จริงอุราฮาระไปลงทีมหมัดดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้หมัดลำบากมากเลยเวลาไปตีบอสอ่ะอย่างเออชี้เป็นชี้ตายอย่างเงี้ย หมัดมันไม่มีตัว sup ดีไงก็เอาอุราฮาระไปแล้วก็ทะลวงก็เอารันเงคุปั้นอย่างงี้จะดีกว่าอ่ะประมาณนี้นะครับอิซึกายะอยู่ที่ทีหนึ่งแล้วตอนนี้โอ้โหอยู่คู่กับอิจิโกะบังไคซาราคิเคนเปจิมาเนี่ยยังไงก็อันดับหนึ่งแน่นอนมันต้องเก่งกว่ายินอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นตัวต่อไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเก่งกว่าอิจิโกะแน่นอนไม่ต้องมานั่งคิดมากเลยอินคาคุโดนทีไปทีสองโยริจิก็โยริจิโดนปรับมาแล้วแล้วเรียกก็ยังทีสองอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเวลาเคาน์เตอร์แรงขึ้นเยอะนะแต่ก็นั่นแหละมาสู้ตัวผู้ limited ไปได้ยินซีสองหมียังแทงทีห้าหกล้านเลย ultimate อะเออ โยริจิเหรอล้านเดียว อ่ะต่อไปในสาย tactic นะครับผมเบียคุยะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ทีหนึ่งนะครับเซนโบซากุระทาเคโยชิลูเคียตัวสามสิบห้าบาทก็ยังเก่งเลยโทเซนตอนนี้ก็อยู่ที่ทีหนึ่งแต่ไม่ถึงขนาดไอเซนเอามันมันเล่นได้กับทีมทะลวงไงใช่ปะแต่ไอเซนมันเล่นได้ทุกทีมไง support เป็นโบโมจางอ่ารันเงคูแล้วก็เป็นในส่วนน้องยาจิรุอ่ะน้องยาจิรุเดี๋ยวไปขี่หลังซาราคิเคมจิได้เลยนะครับเพราะอยู่ทีมฟันเหมือนกันด้วยโอ้โห น่าจะมีท่ากด combo นะ ขี่หลังอะไรอย่างเงี้ยฮาเลยอ่ะเออ อ่ะต่อไปในส่วนที่สองพี่โรนซ่านะครับเอ้ยอันนี้พูดแล้วโอเค เออจริงๆอยากจะพูดเรื่องสาย tactic อ่ะเออสายเทคนิคอ่ะจะบอกบอกว่าพี่หมาไม่ควรอยู่ทีสองพี่หมาแรงนะหมีปั้นอยู่ตอนนี้ก็
今日は何をお求めに？
ดา ultimate ที่ก็เป็นล้านอ่ะเออ
案ずるな。
เนี่ยขนาดใหม่หมียังไม่ได้ปั้นแบบเต็มที่เลยเนี่ยไปลงบอสก็เป็นล้านอ่ะถ้าบางใครฟันแบบอิชิดะควรทีสองก็ถูกแล้วแต่พี่หมาควรจะทีหนึ่งนะมันไม่มันไม่ได้กากอย่างที่คิดนะครับ
案ずる。
อิโนอุเอะอิโนอิโนอุเอะหมีว่าควรอยู่ทีหนึ่งอย่างน้อยมันก็มี buff โจมตีอ่ะได้ได้ทุกทีมเนมอ่ะทีสองอ่ะดีแล้วเพราะว่า buff ค่อนข้างยาก อ่าตัวที่สามตามนี้เลยครับ อืมก็จบ tier แต่เพียงเท่านี้ อ่ะมีผู้สามเรื่องตามที่เพื่อนๆถามมานะครับพี่บีครับ สี่ศูนย์ ตอนตอนสายฟรีเล่นได้ทุกตัวไหมเล่นได้ทุกตัวแน่นอนนะครับแล้วก็จริงๆเกมควรปรับตู้จริงๆนะถ้าไม่ปรับก็สามอาทิตย์อย่างนี้ก็เคว้งอะ ถ้าเกิดสมมติจะเอาสามอาทิตย์จริงๆมีแนะนำนะทีมงานต้องเพิ่มกิจกรรมเพิ่มอีกเท่าหนึ่งครับ ไอ้ไอ้กิจกรรมแค่นี้เอาไม่อยู่หรอกต้องเพิ่มอีกเท่าหนึ่ง ต้องเพิ่มกิจกรรมเพิ่มมากกว่าอีกเท่าหนึ่งเพราะว่ากิจกรรมแค่นี้ทำแค่สี่ห้าวันก็จบแล้วครับเพราะฉะนั้นทีมงานอาจจะต้องแบบไปเพิ่ม อ่ากิจกรรมเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็หาเพชรเยอะๆเอออย่างนั้นสามอาทิตย์ได้ถ้าเกิดแบบกิจกรรมเท่าเดิมแต่ว่าเว้นเว้นระยะอย่างงี้ก็ไม่มีประโยชน์อย่างพูดถูกปะ อ่ะเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ